แบกตู้เย็น นี่ครับตู้เย็นเพิ่นก็แบกมาแนวนี้เลยครับเพิ่นแบกมาตั้งแต่เรือครับเพิ่นเอามาแต่ฝั่งนั้นเพิ่นเอามาซ่อมครับ
กบใหม่เนี่ยหน่อยพี่น้องกบหน่อยเนี่ย
โอ้ย กบคัก
มาเคาะก็มี
มะข้อก็มี
เคาะก็20 บาท
มะข้อกับหอยหยังคั่น
มาเคาะอ้อยหอม
หอยหอม
มักตัวใหญ่บ่
นี่ครับหอยหอม
มักตัวใหญ่
หอยหอม
จังว่าทานถึง
นะครับพาเบิ่งกบ โอ้ยกบนา
กบหน้าสด
ถุงจักบาทบ่นี่
เอาเครื่องโล
กบนา
ใหญ่
20 บาทจ้ะ
น่ะ
ก็หอยหอมจักบาท 100นะ
คักหลาย
100ค่ะ
หอยหอมเหมือนเขาขายมาจังสัน80ได้มาขาย100เด้อ
เอาเป็นแปดก็ได้จะมีทอนง่ายเอาเป็น80สิทอนง่าย
แถมน่ะก็ยังสิเอาเป็น80
เอ้า เจ้าก็บ่ได้หาเหรียญให้ แถมไม่ว่าซั่นติ
<laughs>
เอาเลยเอา
เออ
เอาเครื่องโลนะ
อ้าว มีแต่กบทั้งนั้น
กบหน้าเฮานี่กบใหม่
เขาอันมาถารัดบังกบเจ้าโทรไปหาเจ้าก็บ่ถาตอบ
ใส่ เขาหนีหรอบ่
ไปเด้
หนีไปสายตลาดบ่ทันได้ปิดยังสิหนีเหรอ
เขียดมีอยู่บ่เอ่ยเขียด
<laughs> กบตามมาเขียดมีเขียดตามมากบ อืม
เขียนถามหาอึ้งอีก
อืม
150
โลละ150
ไปซื้อมา120พี่น้อง
กบหน้ากบยังน้อยๆ
เจ้าน้อยเขาก็ไปให้เป็นถุง 50บาท
กบน้อยๆกบน้อยๆ ปิ้งก็แซ่บต้มก็แซ่บ
โอ้ยเขาซื้อมาสงสัยแสงใหม่เขาซื้อมาแต่ละคือสีข้างนอก
นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาหอดครับมาหอดตลาดนัดบ้านด่านครับ นี่ครับเป็นท่าเรือธรรมชาติครับเป็นท่าเรือธรรมชาติ ตลาดนัดบ้านด่านครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศครับพามาเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ เพิ่นเดินทางมาตลาดนัดครับเพื่อมาซื้อสิ่งซื้อของครับ มาซื้อของอยู่ของกินของใส่ของสอยครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศของพี่น้องฝั่งสปป.ลาวเฮาเดินทางมาครับ
แถวตลาดโค้งเทียม
นี่ครับเพิ่นก็เริ่มเดินทางมาแล้วเด้อครับเพิ่นก็เริ่มเดินทางเข้ามาหลายคันแล้วครับขายหลายลำละเรือครับ เพิ่นก็ใช้เรือครับ เพิ่นก็ใช้เรือเป็นการพาหนะในการเดินทางครับ นี่ครับเพิ่นก็จะได้สิ่งได้ของมานำเด้อบ่แม่นว่าเพิ่นมาแต่ตลาดซื่อๆครับ เพิ่นก็ได้ของมาขายเนาะ หน่อไม้
มาฝากพี่น้อง
หน่อไม้มาฝากพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอามาขาย ได้ยังในกระตาหำ
หน่อไม้
หน่อไม้ โอ้หน่อไม้ หน่อไม้บักหอม
ไม่ของฝากไปหมดกรุงเทพ
สิฝากไปกรุงเทพพุ่นบ่โอ้บักหอย โอ้ยปลาเนาะ
ป้า
เป็นปลานี่กระสอบกับปลาบ่หั่น โอ้ยอยู่ในกระสอบกับปลาแล้ววะ โอ้
สองสาว
คือ ทอกันฝาแฝดบ่
บ่
<laughs> ทอกันเลยเนาะ นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็ขยับเรือครับนี่ครับเพิ่นขยับเรือ เพิ่นขยับเรือดันเรือออกไปครับให้เพื่อจะให้เรือลำ อื่นเข้าได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกำลังเข้ามาครับ นี่ครับก็สำหรับมื้อนี้น้ำก็ขึ้นสูงครับ น้ำก็ขึ้นสูงอีหลีครับ ผมมาปกติผมมาทุกมื้อก็น้ำก็จะบ่สูงปานนี้ครับ นี่ครับ เพิ่น ถ่าคัดหัวเรือครับเพิ่นถ่าคัดหัวเรือก็เป็นแม่ใหญ่ครับ เป็นผู้หญิงครับ นี่ครับเป็นยาย นี่ครับก็ ผู้ที่คัดหัวเรือได้ก็คือผู้ที่เคยครับผู้เคยอยู่ในน้ำในเคยอยู่น้ำเรือครับ ผู้เคยเฮ็ดเคยทำครับ ก็คือหมู่ไทเฮาบ่เคยมีเรือบ่เคยใส่เรือครับก็ เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้องนี่ครับคือเป็นความสามารถเป็นความสามารถของเพิ่นครับ นี่ครับเป็นความสามารถของเพิ่นครับ ในการ ใส่เรือครับ นี่ครับหลังจากเพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นก็จะมาปักสมอครับนี่ครับมองผูกเรือครับ มองผูกเรือ <laughs> นี่ครับ เพิ่นก็พากันมาเดินตลาดครับมาตลาดนัดบ้านด่านครับ นี่ครับ ก็ทุกคนเพิ่นมาครับทุกคนเพิ่นมาเพิ่นก็จะได้กระตาครับได้กระตา ได้ของอยู่ของกินมาพร้อมครับบางคนก็มาฝากพี่ฝากน้องบางคนก็เอามาขายครับ
ใช่แหละเคยมาแล้วบอก เคยมาแล้วบางที
โอ้ ได้ฮอดต้นไม้ กบก็มีในกระตาเพิ่นครับเป็นกบ
สบาย
โอ้เอาซ่อนแต่สิบ่อึดกบเนาะทางนั้นเนาะ อยู่ทางพี่หากินก็บ่มีเด้อกบ นี่ครับ เบิ่งกระตาเพิ่นครับ มีฮอดต้นไม้ครับไอ้ต้น โอ้ยน่าจะเป็นต้นดอกไม้ครับกับต้นกระเจี๊ยบ ได้กระสอบอีหยัง กระสอบกบโอ้ย กบน้อยอันบ่กบปีนี้เนาะโอ้ยพุ่นอยู่ในกระสอบบ่มันของหน่อยจักโลจักโลหั่น
หก
6 โล
เอามาตอนดู
เอามาตอนลูกโอ้ นี่ก็เอามาขายเอามาตอนลูกแล้วว่า นี่ครับ มึงเด้อครับกบทางผลหลายเด้อครับพี่น้องเพิ่นใส่กระสอบมาเลย นี่ครับเพิ่นกะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เสาร์นี้ครับกะมีแดดครับเพราะว่าผมมาเสาร์ก่อนครับมาอาทิตย์ก่อน ฝนตกครับ ฝนตก น้ำไหลอาบทีบอาบแดนครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีแดดครับ กะน้ำสำหรับอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์นี้น้ำก็ขึ้นสูงครับนี่ครับ ขึ้นสูงผมมาอาทิตย์ก่อนน้ำก็จะอยู่ต่ำกว่านี้ครับ มาเที่ยวนี้น้ำอยู่สูงสูงครับขึ้นสูง นี่ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูน้ำแล้วครับเป็นฤดูฝนเป็นฤดูน้ำครับ นี่ครับเบิ่งเพิ่นเขา เรือ น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแห้งเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ จะเข้ามาพร้อมกันทั้งเรือหน่อยเรือใหญ่ครับนะครับครับผมพาเบิ่งกันครับ เบิ่งเพิ่นผู้ยิ่งเรือครับขัดหัวเรือครับเพิ่นก็ ชำนาญครับพี่น้องเพิ่นชำนาญเพราะว่าเพิ่นอยู่น้ำน้ำครับเพิ่นเป็นลูกแม่น้ำอยู่แล้ว นี่ครับผู้ใส่ฝีมือขนาดเลย นี่ครับ คือ สำหรับผมเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้องเพราะว่าผมบ่เคยมีเรือครับเพิ่นอยู่กับเรือเพิ่นก็ถนัดครับ นี่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับเพิ่นก็ใส่เรือครับ ใส่เรือเป็นพาหนะในการเดินทางครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ก็สำหรับบรรยากาศแบบนี้ก็จะหาเบิ่งได้ยากแล้วครับสมัยทุกมื้อนี้ครับเพราะว่าท่าเรือธรรมชาติแบบนี้ก็จะหายากครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเป็นท่าเรือที่เพิ่นเฮ็ดแล้วครับเป็นท่าเรือมาตรฐานครับเป็นท่าเรือถาวรเพิ่นว่าครับ นี่ครับ สำหรับท่าเรือนี่ถ้าเป็นท่าเรือบ้านด่านครับ ก็เป็นท่าเรือธรรมชาติก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่ครับ สำหรับผู้ใดที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นซื้อสิ่งซื้อของแล้วเพิ่นเอาเรือน้อยมาครับเอาเรือน้อยมาเพิ่นก็พร้อมที่จะเดินทางกลับครับ นั่นครับ นั่นครับเพิ่นอวยเรือแล้วครับ เพิ่นอวยเรือแล้ว นี่ครับ นี่ครับก็เป็น ภาพบรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยากอีหลีครับพี่น้องนี่ครับ ครับเพิ่นก็เริ่มเดินทางขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ได้กระตุกไปใส่จังน้อซื้อน้ำมันบ่ ได้กระตุกมาซื้อน้ำมัน สบายดีมาซื้อน้ำมันเนาะ ไปซื้อน้ำมันเพิ่นซื้อน้ำมันเมื่อใส่ฟังนั้นครับ นี่ครับทุกคนเพิ่นมาครับเพิ่นมาเพิ่นก็จะส่วนมากก็จะถือกระตาแบบนี้ครับ ซื้อกระตาบางคนก็มาซื้อของเพื่ออยู่เมื่อกินบางคนก็มาซื้อของเมื่อขายครับ นี่ครับ คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ นี่ครับ <laughs> สบายดีคือได้ถาดไข่หลายแต่มาซื้อไข่บ่
ใช่
อ๋อซื้อไข่ไปขายเนาะ อ๋อ
เออพอโอไล
โอ้ อีหยังน้อหอนนี่
เรื่องความคิดไหนเรื่องวันบุค่ะ
อ๋อ คือบ่มีหยังในอันนี้
บ่มีหยังมาลัดเอากบ
<laughs> บ่ว่าลัดเอากบ มาลัดเอากบแล้วว่า สิเอามาใส่เอากบ สิมาใส่เอากบ ได้ปลาอีหยังน้อ นี่ครับ แผนกขนครับแผนกหาบแผนกหาม นี่ครับเป็นเตาแก๊ส เป็นพวกเตาแก๊สเป็นกระตุกมาใส่น้ำมัน แต่จะได้ไปหาหมอบ่หรือมาตลาดซื่อๆมาเที่ยวตลาด นี่ครับเพิ่นก็มาตลาด รูปหล่อ ได้อิหยังมารูปหล่อคือได้หลายแท้ บ่อึดบ่อยากอีหยังแน่ บ่อึดบ่อยาก
อ้าวก็เอาไปเผาตัว
บ่อึดบ่อยาก
ข้าวกับเผาเพียนไหน
บ่อึดบ่อยากบ่หิว นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศครับเป็นภาพบรรยากาศเดินทางของเพิ่นครับ โอ้ เอาบืน ให้ซอยบ่
อะไร ว่ายเจ็บเพราะว่าเอิ่นแขกเว้ย คนงามอยู่นะมันก็เป็นจังซั่นแล้ว
เออ
บ่ตีแล้วเว้ย
เอาไปจังไดหน่อไม้อัน เอามาขายบ่หรือเอาไปให้พี่ให้น้อง
เอาให้แม่ใหญ่
เอาให้แม่ใหญ่เอามีหอมบักอือเนาะ
แม่บักอื้อมัน
มีหอมบักอือ กระต่ายอีหยังก็สถาน
เอามาจากสวนเอง
นั่นอีหยังอัน
อิหยังวะอีหยังเราบ่จัก ป่าเราฝากมานำ
โอ้เป็นพวกเสื้อผ้าบ่
โอ้บักอื้อตอนนี้ก็บักอื้อ
เป็นเครื่อง
อื้อ อื้อกัน
เป็นของอยู่ของกินคือกัน อีหยังล่ะของเขาบ่ ของเขา
มาใส่กัน ของเก่าตุ่มเป็นหยังเพื่อ ก็เมื่อยแล้วก็พอ
โอ้จักเราหิวยังมาแน่ หิวอีหยังละหัน
โอ้ยน้องไม้ลูกเอ้ย
หน่อไม้กับปลา หน่อไม้กับปลาเอามาฝากพี่ฝากน้องเรื่องมาขาย
มาให้
ให้
ฝากให้ลูก
ฝากให้ลูกให้เต้า เอ้ย เอ้ย ได้ของเขามาพร้อม ได้หอนเขาหอนน้ำ
ไปดีนี่
อีหยังละหัน
ต้มหน่อไม้นั่ง
ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้ ได้ต้มหน่อไม้มาพร้อม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางของคนครับ หิวกระตา กระตานี่ขาดบ่ได้เลยเนาะมาตลาดนี่ <laughs> ขาดบ่ได้มาซื้อของใส่ครับเป็นของอยู่ของกินเพิ่นก็ซื้อใส่กระตาเมื่อครับ นี่ครับ โอ้ อิหยังล่ะในกระตาหำ
มาถามบอกเพิ่นน่ะติ
ลังอีหยังแม่
ปลา
ปลา เพิ่นเอาปลาใส่ลังมา นี่ครับเป็นบรรยากาศครับเรือกำลังเข้ามาแบบสวนเสียนสวนเสียนเลยครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ นี่ครับเพิ่นก็มากับพ่อกับแม่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เดินทางมากับลูกกับหลานครับ เพื่อมาตลาดนัด
กูก็เลือกมะม่วงกับกูน้อยจ้ะ
สบายดีกะทิอีหยังน้อ
โอ้ย ของฝากไว้ให้ลูก
ของฝากมาให้ลูก
ฝากกรุงเทพ
เป็นหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้
หน่อไม้เป็นหน่อไม้เป็นหอย นี่ครับ ช่วงนี้ตอนนี้เรือก็กำลังเริ่มเข้ามาครับเพราะว่า2 โมงเกือบจะ3 โมงแล้วครับ นี่ครับ เป็ดน้อยนี่ครับเป็นเป็ดน้อย เป็ดน้อยไก่น้อยงามๆครับเป็นไก่สี นี่ครับ เป็นไก่สีในตลาดนัดครับในตลาดนัด ตลาดนัด บ้านด่านครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาครับ ไก่น้อยงามๆครับ นี่ครับก็สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นพวกผลไม้ครับ มังคุด นี่ครับโลละ40ครับ โลละ40อันนี้ก็โลละ40ครับ <laughs> อันนี้5 โล 100ครับ แก้วมังกร5 โล 100ลำไย ลำไยนี่โลละ35 บาทครับ นี่ครับโลละ35 บาท นี่ครับลำไยเพิ่นก็ขายถูกด้วยครับพี่น้อง ลำไยถูกถูก
แม่ไม่พาไปซื้ออยู่
นี่ครับ อันนี้เป็นองุ่นครับองุ่นใหญ่ครับ องุ่นลูกใหญ่ๆครับ นี่ครับแอปเปิลครับ แอปเปิลราคาพิเศษครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็ขายแบบถูกๆด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ10 บาท นี่ครับ
เลือกเลยจ้าเลือกมาให้ยายเลย
ก็สำหรับบริเวณนี้เพิ่นก็จะมีสามล้อครับสามล้อมอเตอร์ไซค์วินครับ อยู่หน้าท่าบ้านด่านครับ อยู่หน้าท่าตลาดครับ สำหรับผู้ใดจะเข้าไปในตลาดในครับ เข้าไปในตลาดในไปหาหมอหาหมอครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมาขึ้น มอเตอร์ไซค์วิน สามล้อวินอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็จะมีบริการนี่ครับคือเป็นบรรยากาศในตลาดนัด บ้านด่านครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับรถจอดอยู่นี่ครับรถจอดอยู่นี่เพิ่นก็มารอรับพวกหวด พวกกองเขาครับกะสินค้ายอดนิยมครับ นี่ครับ